คือในกองเราเนี่ยจะมีการละลายพฤติกรรมอะไรเงี้ยครับ
เหรอด้วยกัน
ซึ่งเรา ด้วยการที่แบบเราก็จะเผยความเป็นตัวตนของเราให้มากที่สุด
โดยการตด
ใช่ ซึ่งไม่ใช่แค่พี่แบร์คือผมด้วย
อีแบงก็ตด
ทั้งตดทั้งเลอ เพื่อเป็นการกระชับสัมพันธ์ไง ตอนแรกเรามาเราก็จะเกรงๆ เพราะว่าเรารู้สึกว่าเรามาแสดงหนังเรื่องเนี้ยเราเจอแต่รุ่นพี่ที่เขาเป็นปรมาจารย์ด้านการแสดง
อืมอืม
แล้วก็เป็นคนที่อยู่ในวงการมานานกว่าเราอะไรเงี้ยเราก็แบบ เขาจะเข้ากับเราได้ไหมวะ
เลยอยากจะแบบให้เขาสนิทสนมกับเรา
ใช่เราก็เลยเดินไปนั่งข้างๆแล้วก็แบบ
ด้วยการ ตดอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ออกอย่างเงี้ย
เรารู้จักกันเท่านี้พอเนาะ นะ
<laughs> ไม่เราต้องสนิทกันขึ้นสิ
เท่านี้แหละไม่เป็นไรหรอกเพื่อนเยอะละ
<laughs> ไม่เอาแล้วเหรอ แต่คนที่โดนบ่อยสุดคือพี่แหม่ม
เออแม่แหม่ม
ไปตดใส่แม่แหม่มเหรอ
ใช่แล้วแม่แหม่มก็โวยวาย
เธอไปตดใส่เจ้าหญิง
ไม่ใช่
ไม่
แห่งวงการ
ผมไม่ใช่
ไม่ไม่
บันเทิงเหรอพวกเธอ
ผมไม่ใช่ผม
ไม่ใช่ไม่ใช่แบงค์ไม่ใช่แบงค์พี่พี่แบร์
เหรอ
ใช่แล้วแม่แหม่มก็แบร์ทำไมทำอย่างนี้เนี่ยนิสัยเหมือนลูกชายฉันเลยอีกวันหนึ่งหนูเห็นแม่ซื้อถั่วมาแล้วก็ให้พี่แบร์
ไม่แบร์นะ
จะจะได้ตดบ่อยๆเหรอจะได้
เออไม่รู้
ใช่ใช่
ตดบ่อยๆ
แม่
ใช่
แต่พี่แหม่มก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ซื้อของมาให้ทุกคนกินตลอดเวลาเป็น
อืม
อืม
แม่แม่ที่ take care ทุกคนใช
โธ่เอ็นดูจัง
น่ารักมาก
่
เตือนไว้ด้วยนะคุณผู้ชมน้องๆน้องๆจากวิทยาลัยนวัตกรรมด้วยเวลาคนตดอ่ะ อย่าเพิ่งรีบด่าเขาหรือแบบพอรู้ว่าเพื่อนเราตดอ่ะธรรมชาติของคนโอ๊ยใครตดโอ๊ยพูดตอนไหนแดนโอ๊ยด่าเป็นมากอะไรเงี้ยอย่าพึ่ง
อ่า
เพราะว่าถ้าเราโวยวายอ่ะ มันจะขมคอด้วย
<laughs>
เออว่าธรรมชาติอ่ะ
อ๋อกลิ่นเข้า
ใช่เวลาแบบได้กลิ่นตดแล้วกรีดด่ามาเลยอ่ะตดมันเข้าคอเราทันทีเพราะฉะนั้นให้เราแบบเหมือนกั้นหายใจ
อืม
ทันทีที่ได้ยินเสียง
ใช่ตดมันจะหมดไปไม่ไม่เกินสามสิบวินาทีหรอกให้กั้นหายใจเสร็จแล้วให้ด่าถ้าด่าเลยเนี่ยเฟื่อนเลยเฟื่อนแบบนั้นแล้วแบบ
ก็จริงก็จริง
เหมือนกินเหมือนกินหมูมีไข่เลยแบบกินน้ำมันหมูเก่าๆมันจะเฟื่อนืเฟื่อน
ขมขม อ ม
เย้ดูจบแล้วอย่าลืมนะกด subscribe YouTube Channel ของ GMMTV ด้วยนะคะแล้วก็ที่สำคัญกดรูปกระดิ่งนะจ๊ะเพื่อจะได้แจ้งเตือนว่าเฮ้ยเรามีคลิปใหม่ๆมาให้ท่านเพลิดเพลินแล้วดึงๆ